ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันในซีรีส์ตบบอส Elden Ring กันต่อเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ อุโมงค์ริมเกต แล้วเราก็จะมาสู้กับบอสตัวนี้ อ่า เป็นยักษ์นะ มา วันเทค โอ้ย ตายซะ โอเค เทคเดียวอยู่ ยังคงเทคเดียวเหมือนเดิม ยกเว้นไอ้มอนฮิตมอนอินเวดเนี่ย แล้วก็จบกันไปอีกตัวหนึ่งสำหรับบอส จากเท่าที่ดูแล้วคิดว่า ตรงนี้ตัวหนึ่งมั้ง แถวๆเนี้ย มันจะมีทางที่ไป ฝั่งนี้ได้ แล้วเราก็จะไป มากิจ โอเคงั้นเจอกันใหม่ part หน้า บอสตัวถัดไปจะเป็นตัวไหนก็เชิญติดตามกันต่อได้ เจอกันครับ บ๊ายบาย